เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะตามรายงานของการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยการโยกพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะไปอยู่ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและก็ให้พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เข้ามาแทนที่นั้นถือเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่นะคะเนื่องจากว่าในแง่ของยุทธศาสตร์การต่อสู้แล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นที่รู้กันค่ะว่าการที่พันตำรวจโททักษิณนั้นตัดสินใจส่งเทียบเชิญไปถึงตัวของพลเอกยุทธศักดิ์เป็นเพราะว่าการวางหมากที่ต้องการจะให้มีการปรองดองเกิดขึ้นนั่นเอง ที่ผ่านมานะคะจากทิศทางความปรองดองที่มีการส่งออกมาจากพันตำรวจโททักษิณและพรรคเพื่อไทยกลับทำให้คนเสื้อแดงเริ่มที่จะเกาะรูปไม่พอใจค่ะกับกรณีของการคัดเลือกตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาและก็อาจจะเป็นระเบิดเวลาอีกลูกหนึ่งค่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมวลชนคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มถึงขั้นต้องขาดสะบั้นลงหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปชดูจะรักษาอาการมาโดยตลอดนะคะด้วยการบอกว่าส่วนผสมของคณะรัฐมนตรีที่มีกลิ่นอายของบุคคลในสายกองทัพถือเป็นความไม่สมบูรณ์และเป็นการผสมผสานน้ำกับน้ำมันเข้าด้วยกันขณะที่แดงล้มเจ้าอย่างอาจารย์ใจอึ้งภากรก็ถึงขนาดขู่เข็ญรัฐบาลเขาว่า ต้องมีการปฏิรูปกองทัพและระบบศาลแบบถอนรากถอนโคนต้องปลดพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกต้องรับใช้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องนำทหารออกจากสื่อและลดงบประมาณทหารให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อไม่ให้แทรกแซงทางด้านการเมือง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะพันตำรวจโททักษิณก็กัดฟันเลือกพลเอกยุทธศักดิ์ซึ่งข้อเรียกร้องในเชิงแข็งกร้าวให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเร่งปฏิรูปกองทัพและปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มีการโยนลูกออกมาจากในใจที่วันนี้ไม่ใช่แค่เพียงแดงล้มเจ้าแต่ในใจยังประกาศตัวเป็นแดงสังคมนิยมที่มีภารกิจมาทวงความยุติธรรมและประชาธิปไตยจากรัฐบาลใหม่ เพราะจากการตรวจสอบนะคะของทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะพบว่ากระแสความคิดในลักษณะดังกล่าวนั้นได้มีการแพร่กระจายอยู่ในหมู่คนเสื้อแดงเป็นจำนวนมากอย่างผู้ใช้นามแฝงนะคะว่าเพียงดินรักไทยที่เข้าไปโพสต์ข้อเรียกร้องในเว็บบอร์ด Internet Freedom ให้มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับบุคลากรในกองทัพค่ะ และแม้คนเสื้อแดงรายนี้นะคะจะไม่มีการชี้ชัดตัวบุคคลเหมือนอย่างในกรณีของในใจแต่จากเนื้อหาที่นำเสนอก็พออนุมานได้ว่าการโพสต์ข้อความดังกล่าวมีเจตนาให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยดำเนินการกับใครในกองทัพซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าด้วยข้อเรียกร้องลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เพียงกระแสกดดันที่จะพุ่งตรงไปยังนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นแต่สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีบทบาทในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้นำเหล่าทัพก็อยู่ในข่ายที่คนเสื้อแดงก็คาดหวังว่าจะเห็นความชัดเจนอย่างหนึ่งอย่างใดของการจัดการกับฝ่ายตรงกันข้ามเช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ชมคะกับความคาดหวังนะคะของคนเสื้อแดงในลักษณะดังกล่าวนี้ก็ทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องไปไล่เรียงข้อเท็จจริงอันเกี่ยวเนื่องนะคะกับตัวของพลเอกยุทธศักดิ์ในหลายประเด็นค่ะโดยเฉพาะกับที่มาที่ไปและก็เหตุผลนะคะที่ทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นตัดสินใจสนับสนุนพลเอกยุทธศักดิ์ค่ะทั้งทั้งที่ก็มีตัวเลือกอื่นนะคะในพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนค่ะ โดยทางนี้นะคะถ้าย้อนกลับไปดูประวัติในเชิงลึกของพลเอกยุทธศักดิ์ก็จะพบข้อเท็จจริงค่ะว่าระหว่างพลเอกยุทธศักดิ์กับพันตำรวจโททักษิณนั้นถือว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระดับที่ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะกับการที่พันตำรวจโททักษิณตัดสินใจเลือกให้พลเอกยุทธศักดิ์ซึ่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาช่วยงานพลเอกชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมตั้งแต่เป็นรัฐบาลไทยรักไทยสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากพลเอกชวลิตมาเป็นพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นพลเอกยุทธศักดิ์ค่ะที่ได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาช่วยงานรัฐบาลพรรคไทยรักไทยในตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหมหรือกระทั่งมีความเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชนและมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พลเอกยุทธศักดิ์ก็ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าเส้นทางการร่วมงานทางการเมืองระหว่างพันตำรวจโททักษิณและพลเอกยุทธศักดิ์นั้นจะถือว่าอยู่ในตำแหน่งและระดับที่มีความแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานแต่ปัจจัยหนึ่งที่ด่วนว่าทำให้ชื่อของพลเอกยุทธศักดิ์มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากที่สุดส่วนหนึ่งค่ะถูกมองว่าน่าจะมาจากแนวทางของความปรองดองกับทุกฝ่ายที่พันตำรวจโททักษิณนั้นได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง โดยกับท่าทีของพลเอกยุทธศักดิ์ที่ได้มีการพูดถึงแนวทางการทำงานเพื่อนำไปสู่การลดความขัดแย้งระหว่างกองทัพกับคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยก็ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันเป็นอย่างดีกับสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณนั้นต้องการ โดยตามแนวคิดนะคะของพลเอกยุทธศักดิ์ที่ให้ความมั่นใจว่าจะไม่มีการย้ายล้างบางไม่มีการปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณเสนาธิการทหารบกเพราะพลเอกยุทธศักดิ์เห็นว่าไม่เป็นผลดีในการทำให้กองทัพซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศนั้นอ่อนแอแต่เป็นมุมมองนะคะที่สวนทางกันกับความต้องการของมวลชนคนเสื้อแดงบางกลุ่มค่ะและก็ไม่เท่านั้นนะคะก็เป็นที่รับรู้กันว่าระหว่างพลเอกยุทธศักดิ์กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษบุคคลที่คนเสื้อแดงถือว่าเป็นมหาอำมาตย์มีความใกล้ชิดในระดับสำคัญ ที่พลเอกยุทธศักดิ์เคยพูดถึงความสัมพันธ์กับพลเอกเปรมว่า พร้อมที่จะเข้าไปเป็นผู้ประสานเพราะเป็นคนที่เข้าออกบ้านสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมได้ตลอดเวลาทั้งงานวันเกิดงานปีใหม่และไม่มีครั้งไหนค่ะที่พลเอกเปรมนั้นไม่ให้เข้าพบเพราะรู้จักพลเอกเปรมตั้งแต่ตนมียศเป็นพันตรี แม้องค์ประกอบนะคะของพลเอกยุทธศักดิ์จะไม่เข้ารูปเข้ารอยนักแต่ว่าคำตอบสุดท้ายพันตำรวจโททักษิณก็ตัดสินใจเลือกพลเอกยุทธศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็เปรียบเสมือนการโหมกระพือความไม่พอใจในหมู่คนเสื้อแดงอย่างหนักแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณได้เลือกแล้วในวันนั้นหากแต่ว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้นะคะกลับกำลังแสดงให้เห็นว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นมีมุมมองต่อสถานการณ์ปรองดองที่เปลี่ยนไปหรือไม่อีกไม่นานนะคะคำตอบนี้ก็คงจะปรากฏในไม่ช้าค่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ